ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฉันอยากทดสอบเกม รุ่นเบต้าและนี่ก็คือเกมที่ยากที่สุดใน Roblox เรียกได้ว่ายากเป็นอันดับหนึ่งเลยนะทุกคนเพราะว่าพี่เพิ่งผ่านไปนะอ้าวโหลดเกมเอาโหลดเกมเอา ช้าแหละ อ๋อตามปกติอันนี้พี่ตายไปเยอะมากทุกคนไป16ครั้งนะทุกคนอ่ะออกก่อน ออกก่อนออกก่อนโอเคเกมนี้เรียกได้ว่ายากประสาทพี่แดกกันทุกคนวันนี้พี่ก็เลยจะพาทุกคนมาเล่นกันนะทุกคนก็เป็นคลิปที่2นะทุกคนแต่พรุ่งนี้ก็จะอีก2คลิปแล้วทุกคนก็ทำทุก2คลิปในวันเดียวนะ แต่ถ้าหากวันนี้ไปเจอด่านอะไรสนุกสนุกเนี่ยพี่ก็อาจจะลองมาทำเป็น3คลิปนะอ่ะเป็นปกตินะเพราะทำไมพี่ถึงไม่ไปด่านง่ายทุกคนเพราะว่า อ่ะดูนะ อ๋อ โอเค อยู่ในโหมดเบต้าดำเนินการเพื่อเขียนกับไฟล์ปัจจุบันของคุณ ค่ะเข้าได้แล้ว ก็คือพี่เล่นไปแล้วนะ ก็ไม่รู้จะโหลดให้พี่ใหม่เปล่าว่าพี่ต้องการจะโหลดให้ทุกคนเล่นใหม่นะอ่ะเกมเนี้ยประสาทพี่กินบ่อยนะทุกคนคือ อันนี้คือพี่กินยาพาราโคตรบ่อยอ่ะทุกคน คืออันเนี้ยมันยากสุดนะทุกคนอ่ะ อันนี้ไมค์ของพี่ก็จะไม่ค่อยใช้นะทุกคนอ๋อ ไป มาเดี๋ยวคนจนเข้ามาเล่นในแบบด่านเนี้ยนะอ่ะ ไอ้ด่านเนี้ย พี่หัวร้อนบ่อยมากทุกคน ไม่ใช่เพราะด่านนี้หรอกด่านเนี้ยไม่ค่อยหัวร้อนนะทุกคนแต่ถ้าหาทุกคนไปไอ้ถึงตรงนู้นอะ ไอ้ที่เวลาที่เรากระโดดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีที่บีบที่มันพอเราผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันจะเจอกับปืน Star Wars ใช่ไหม หัวร้อนอะทุกคนหัวร้อนบ่อยมากเลยแต่พี่ไม่รู้วิธีมาทุกคนอะแถมไอ้ด่านที่2เนี่ยหัวร้อนอย่างบ่อยอะทุกคนอะเราไปกันเลย เดี๋ยวโหลด แถมอัปเดตมาให้ยากขึ้นกว่าเดิมปะเนี่ยอะไป ถ้าหากพี่หัวร้อนเมื่อไหร่นี่พี่จะพรนะกินยาพาราอย่างบ่อยอะ อ้าว พี่ก็ทำตามสูตรนะ เอาตายวะ คือดูจากหน้าตาวอลเปเปอร์มันก็คือการกระโดดปกติแต่พอมาเล่นจริงนี่โอ้โหปวดหัวเลย ไอ้ด่านเนี่ยคือที่เรียกได้ว่า ยาพารามาแน่นอน ไม่ว่าใครก็ตามยาพารามันต้องมา อันนี้พี่เพิ่งเสียชีวิตไป2ครั้งนะ ไป หาละกูโอ้ตรงนี้ง่ายๆอ่ะ จึ๊บมาแล้ว เอ้า อ๋อกระโดดตาย อย่างนี้นี่เอง คือมันเอาปืน Star Wars มาจากไหนก่อนมันก็น่าสนใจนะโอเค มึงไม่ได้เดียกกูหรอก <laughs> โอเคไปไปไปจึ๊บเอา คือเป็นการกวนที่ดีมากคนสร้างเนี่ยนี่ถือว่าจินตนาการบ่อยมากอันเนี้ย คือไม่รู้นะว่าแบบเนี้ย ทุกคนจะให้ความคิดเห็นว่ายังไงแต่พี่ความคิดเห็นว่าโคตรยากเลย อ่ะไป ไปกันโลกโอ้โหมันเหมือนจะเห็นคนตายทุกคน เด็กๆแล้วมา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  อ๋อกระโดดมาทันกระโดดมาทันกระโดดมาทันเออลืมลืมลืมขอโทษ ไออันเนี้ยไอส่วนตรงปืนตรงเนี้ยพี่พลาดบ่อยมากทุกคนเพราะว่า พี่ไม่รู้วิธีมานะเออเป็นวิธีการเนี่ย พี่ขอตายก่อนพี่ขอตายก่อน เออรู้แล้ว ด่านต่อไปเนี่ยเราต้องทำให้ทุกคนเนี่ยประสาทกันแน่นอนทุกคนเพราะว่าอะไร โอ้ ไออันที่มันเป็นเลเซอร์ Star Wars เมื่อกี้ใช่ไหมที่พี่ตายเมื่อกี้อ่ะให้ทำอย่างนี้นะกระโดดออกไปแล้วก็ แบบนี้ทุกคนแต่ต้องกระโดดใกล้ๆนะทุกคนประมาณนี้ก็ได้ นะ ประมาณนี้ก็ได้ทุกคนโอเคไหมใครทำไม่ได้ถือว่าเออเนี่ยพี่จำไม่ได้ว่าพี่จะทำได้ไหมอ่ะ ถ้าอันนี้พี่ไปเล่น obby ปกติเองจะดีกว่าเยอะเลย มาแล้วมาแล้ว กระโดดไม่ทัน ตาย โอ้โห ตายอีกแล้วโอ้ ชึบ ชึบ ชึบชึบเด็กแล้วมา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 แล้วตรงนี้เอ้าขอโทษพี่ลืม เออใช่พี่ลืมมันต้องกระโดดด้วยนี่หว่าลืมทุกคนขอลืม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 ไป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  ตรงนู้นก็ไปได้ทุกคนแต่พี่ถนัดทางนี้แล้วจึ๊บ ได้ละ อ่ะ กระโดดไม่ทันทุกคนขอไปเออแล้วก็ตกไปถึงตายทุกคน พี่ไม่ค่อยถนัดทางนั้นนะพี่ถนัดแบบทางนี้อ่ะจึ๊บ โอ้โหตายแล้ว ตายโคตรบ่อยเลยอ่ะ อันนี้พี่ขอไปดูสถิติการตายหน่อยเออ18แต่นะคะพูดถึงอันหลังๆอะทุกคนเนี่ยจะตายเยอะมากทุกคนเป็นร้อยเลยก็ได้มั้ง อันหลังๆอะทุกคนที่พี่ลบ save ไปอะทุกคน ไม่ใช่สิไอเกมอันหลังๆอะทุกคนเกมเออนะทุกคน ทุกคนอ่ะที่พี่ไม่ได้อัดคลิปใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่ได้ save ด้วยเออ ตายเป็นร้อยอ่ะเออมันยากจริงทุกคนไป ได้ละโอเค โทษทีกระโดดไม่ทันเออกระโดดไม่ทันอ่ะ ไปในด่านนี้จะเริ่มแล้ว เออทุกคนตอนนี้พี่กำลังทำการใจเย็นอยู่นะเออ <laughs> อันนี้พี่รู้สึกว่า ยิ้มไม่ลง ยิ้มได้ไงก่อน เออด่านนี้เรียกได้ว่าใครที่เล่นถึงเนี่ยถือว่าเก่งมากเลยนะ จิ๊บ จิ๊บ หาอะไรแล้วโว้ย บ้าเลยครับโอ้แบบเอา โทษกระโดดไม่ทันกระโดดไม่ทัน อีกแล้วกูกระโดดไม่ทันกี่รอบแล้ววะเนี่ย ติดแล้วอันนี้ไม่เคยพลาดแต่มาพลาดครั้งแรกนี่แหละทุกคนเนี่ยมันสถิติเลยสิอ๋อ โอเคเดี๋ยวก่อนดูก่อน ตาย26ครั้งแล้วทุกคนตาย26ครั้งแล้ว ไอเนี้ยต้องเล่นนานๆทุกคนคนที่เล่นเก่งๆเนี่ยอุ้ยบอกพี่ๆเธอเล่นยังไงขอโทษขอบอกเถอะโอเคอันนี้เราต้องใกล้ๆนะ โอเค ตายแล้ว ตายแล้วประสาท ตอนนี้ กู้นะทุกคนสักครู่นะ
กินเลย กินอะไรบ้างนะ กินแล้วนะ เป็นลมไปแล้วนะ
มาทุกคนมาต่อเมื่อกี้คือไปแดกยาพารากันมา ไปแดกยาพารามาคืออันนี้เป็นสิ่งที่ยากสุดแล้วโอ้โห ไปโอ้โหรอละ คือเพียงเสียงเพลงมากไม่รู้ลิขสิทธิ์ไหมแต่พี่คิดว่าไม่ลิขสิทธิ์แน่นอน มาแล้ว อันเมื่อกี้เหมือนจะรอดแต่ไม่ควรย้อนกลับไปทำไมก่อน อันเมื่อกี้เหมือนจะรอดแต่ย้อนกลับไปทำไม รอด ใครจะผ่านก่อน ถามคนสร้าง คนสร้างเกมมันมาก็ดีอยู่แหละแต่ในใจพี่คือไม่อยากเล่นเลยอะแต่ก็ต้องมาเล่น เอาคือจบตายหรอเอารู้แหละตามนั้นคือจบตามนั้นคือจบไหนดูสถิติที่โอ้สถิติใช้4ครั้งแหละสถิติส่วนใหญ่คือพี่ตายไปมากกว่า100แล้วมั้ง แต่อันนี้พี่มาเล่นอีกอ้าวลืมไปขอโทษลืมไป ป่านนี้เป็นเล่น ออบบี้ปกติจะดีกว่าเยอะเลย เหมือนว่าพี่จะเห็นเพื่อนตายเยอะอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้แดกกูหรอกมา เห็นแขนตัวเองแล้วถูกคือพอเลยคน อ่ะงั้นพี่ขออนุญาตข้ามด่านนี้ไปเลยแล้วกันนะชึบ คือเมื่อกี้จะรอดแต่ไม่รอด ในสุดก็อันนี้ก็พี่เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่มานะ อยากมาสู้กับฉันมา นี่สินะที่มันเรียกว่ากระโดดไม่ทัน ก็ไปทางนู้นแล้วล่ะ ทางนู้นอะได้ยินมาว่าผ่านบ่อย อันนี้แหละ ไม่รอดเหมือนเดิม รอดกี่โมง โดนล้อเลียนเมื่อไหร่พี่เอานะ อีกแล้ว เป็นสิ่งที่มัน เรียกได้ว่าการล้อเลียนฉันนะด่านต่อไปเนี่ยล้อเลียนมากกว่านี้นะทุกคนมีเพลงมาด้วยนะคนมีภาพประกอบมาด้วยแถมกดยากเป็นอันดับ10นะ ถ้าหากใครเล่นไปถึงด่านที่พันนะ ไม่รอดเหมือนเดิมอ่ะ คือมันไม่รอดอ่ะ ไม่รอดเนี่ยเชื่อพี่ดิไม่รอดนะ ให้ดูก่อน แรงผู้เล่นจริง ห้องใหม่ อันนี้พี่ตายมา4 ครั้งนะเพราะพี่เปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้โหขอโทษที ข้ามเถอะ คือดูเหมือนจะผ่านแต่ไม่ผ่าน อันเหมือนจะผ่านแต่ไม่ผ่านอ่ะโอ้โหตายแบบโง่ๆเนี่ยอันแรกเลยเหรอ มันก็เป็นออปปี้ปกติแหละใช่ไหม <laughs> ไป อันนี้พี่เล่นมาบ่อยเกินไปอันนี้พี่ก็เลยไม่ทำการหาเรื่องเนี่ย โอ้ my god ไอ้ด่านนี้ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะทุกคนก็ ด่านนี้ยากสุดละ อันนี้ตายกี่รอบแล้วขอดูก่อน ครั้งแหละดูอันก่อนๆนะทุกคนถ้าหากพูดถึงนะ ไปดูพวกอันก่อนๆเถอะ ตายเป็นร้อยอ่ะ ตายแหละ ตายเป็นสิ่งที่โง่มาก อันนี้ก็สามารถใช้ได้ นี่ก็คือการย้อนกลับมาที่จุด save นะทุกคนนะไป อ๋อห้ามตายในสิ่งมันโง่ห้ามตายในสิ่งมันโง่มาแล้ว อุ้ยเอ้า คือตายไม่ตายเพราะเลเซอร์หรอกตายเพราะตกนี่แหละไม่ เนี่ยเพียงนี้ที่ต้องสังเกต ลืม ไม่เมื่อกี้ไหวตัวทัน โทษ วิ่งไม่ทัน มันเริ่มแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่าอะไรมันเริ่มความหัวร้อนอันดับที่89กับความยากอันดับหนึ่ง ตายแล้ว สุดอยากโยนโทรศัพท์ทิ้งภายในทันที รอดกี่โมง ไม่รอดไม่รอดเหมือนเดิม อยากข้ามแหละ ไม่ติดแดกกูหรอก ไม่เจ็บหรอกอ่ะ พอได้ไหมออกไม่ได้ตกเหวตายก่อน ตกเหวตายก่อนคือเมื่อกี้ระยะความกว้างของกำแพงอันเนี้ย พอได้เนี่ยมันได้แหละแต่พี่ตกเหวตายก่อน โอ้อีกละ คือการตายแบบโง่อะทุกคนเชื่อดิการตายแบบโง่อะ ไป อีกรอบอีกรอบตายกี่รอบแล้วโอ้38รอบแล้วกลายเป็นสถิติอีกแล้ว ครบ200รอบเมื่อไหร่นี่พี่เลิกเล่นเกมไว้แล้ว มาแล้ว ไม่รอดเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้พี่เร่งกลับไปไง ระยะเมื่อกี้มันดีอ่ะแต่พี่แค่แบบว่าพี่แค่ ดันไปกระโดดไปโดนกับไอเลเซอร์นั้นแค่นั้นก็ตายแบบโง่ๆอีกแล้ว มีคนตายลงโอ้มันลงมันตายเยอะกันจัง คือจริงๆนะตอนนี้พี่เล่นเนี่ยพี่ผ่านไปด่าน2แล้วแหละ แต่พี่ save เอาไว้ รอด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 อุ้ยรอดแล้วอุ้ยรอดแล้ว my god ยูฮูรอดแล้วทุกคนยูฮูรอด save ก่อน save ก่อนบันทึกก่อนบันทึกอยู่ อ่ะมาด่านที่2มาด่านที่2แล้ว มา ใครรอดได้บ้าง ด่านที่2แล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว
You never see it coming. You see, my mind is the best one right. You're coming, but the time is teach you, you're not surprised.
มันล้อเลียน มันล้อเลียนเรา ใครเมื่อกี้มันเรียกว่าการล้อเลียนเรา มันทำได้ไงก่อน เมื่อกี้พี่อาปากค้างเลยทุกคนแก โอเคค่ะจากระยะเอานะถ้าหากเรากระโดดมาปุ๊บเนี่ย เราก็ต้อง เลี้ยวไปเลยจุ๊บ นี่ปุ๊บ ไม่เป็นไรหรอก ตายหมดแหละไอ้ด่านสองนี่จะไม่ไปถึงด่านสามไม่นอนเชื่อดิ ตัวนี้
You never see it
ค้าง เพลงสุดรำคาญ มันข้ามไม่ได้เลยไงเพลงเนี้ย ป่านนี้ไปเล่นแบบอื่นดีกว่ามันเล่นแบบไอ้อันนี้ไม่ได้หรอกทุกคนไม่ได้หรอก แมปสุดโกง คือเมื่อกี้มันเหมือนจะได้ทุกคน ไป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 เลย ว่าทำอย่างนี้ได้ มันมีกำแพงมากั้นเราไว้อะโอ้มัน ข้ามน่ะเล่นแบบปกติเถอะ มันไม่ค่อยชอบหรอก เอาไม่โอ้ไม่ ไม่ก็ ตายแล้วโอ้ เป็นการเพลงล้อเลียนครับ มันเพลงคือมันเรียกว่าเพลงล้อเลียนทุกคนอะไรสวัสดีทุกคนโย่ เดี๋ยวพี่ฮิวกัน มันยาก มันยากจริงอ่ะทุกคนพี่ไม่ไหวจริงอ่ะทุกคนมันเป็นการล้อเลียนเพลงทางอ้อม
บ่ายเดียวกับ
ตอนนี้เหมือนพี่เห็น ชัยชนะแล้วนะ รอดกี่โมง ไม่รอดเหมือนเดิม ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่รอดเหมือนเดิม ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม เราก็ไม่รอดเหมือนเดิม ฉันต้องฟังเพลงนี้กี่โมงเนี่ย มันเป็นการล้อเลียนทางอ้อม พูดมาตรงๆก็ได้มั้งตัวเกมไม่ต้องมาใช้เพลงก็ได้ ไม่ต้องมาใช้เพลงในการล้อเลียนเราก็ได้ พูดตรงๆมาเลยไม่ต้องล้อทางอ้อม สภาพด่านใครจะไม่ไหววะ ด่านนั้นไหนง่ายๆเนี่ย โอเคตายก่อน ไปละขึ้นสวรรค์ก่อนแหละ มันเรียกว่านะ เรียกว่าสวรรค์เรียกตัวไปก่อน ถ้า เราจะไม่สามารถโกงได้ และหากเราโกง AI ก็จะรู้ ภาพบอดกับมือวะ อีหลาข้างหน้าจะยากสุดละรหัสไม่คิดข้างหน้า แหละ ตายเป็นแปด มาดูสถิติก่อน57 ครั้งแหละ52 52มา ไม่ มาโต เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ไปโดนลาวาอันนั้น มันแสบหัวมาก มันเป็นการเรียกว่าการล้อเลียนทางอ้อมทุกคน เพลงนี้มีจริงป่ะ อยากรู้วะ นี้เมื่อไหร่ขออยากด่าคนเป็นคนสร้างเลยนะ ด่าคนออกแบบเพลงอ่ะได้ไหม การล้อเลียนทางอ้อมมันไม่ดีนะจ๊ะสาว แต่มันไม่ให้เรารู้ว่าเพื่อนเราเล่นยังไง ตาย เซฟแล้วนะ